กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีค่ะก็ได้จัดพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลเนื่องในวันกองทัพไทยค่ะ ที่บริเวณสนามหน้ากองร้อยกองบังคับการและบริการกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ายตากสินอำเภอเมืองจันทบุรีค่ะพลเรือตรีนพดลทิตะวัฒนสกุลรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันกองทัพไทยค่ะโดยในพิธีประกอบไปด้วยกองทหารเกียรติยศเชิญธงชัยเฉลิมพลการประกอบพิธีทางศาสนาพระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้เป็นประธานในพิธีสวนสนามถวายคำสัตย์ปฏิญาณตนถวายความจงรักภักดีในวันกองทัพไทยซึ่งตั้งมั่นว่าจะยอมตายและเทิดทูนเพื่อรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์และจะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและจะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยมีทหารตำรวจประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะสำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลสันนิษฐานว่ามีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยจัดขึ้นที่ลานพระราชวังดุสิตในครั้งนั้นเป็นการประกอบพิธีของหน่วยทหารบกทหารรักษาวังทหารเรือที่ประจำอยู่ในกรุงเทพซึ่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานพิธีสวนสนามครั้งนี้ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้แต่ละเหล่าทัพแยกกันทำพิธีทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลและประกอบพิธีทำสัตย์ปฏิญาณตนนอกจากนี้ยังเป็นวันระลึกถึงวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีได้รับชัยชนะต่อข้าศึกเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ค่ะ